ฉันรู้สึกจริงๆว่าในสองอ่ะเป็นคนดี
ความรู้สึกเนี่ยมันวัดความดีไม่ได้นะครับ ขอโทษนะครับ มีคนอยู่ไหมครับ ขอโทษนะครับ มีคนอยู่ไหมครับ
มาทำอะไรกันคะ
สอง วายุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อ คุณน้ารู้จักเจ้าของบ้านหลังนี้ไหมครับ
รู้สิจ๊ะ มันชื่อไอ้สอง
ปกตินี่เขาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเหรอครับ
มันอยู่กับเมียมัน ชื่อนางมะลิ
แล้วตอนนี้เมียเขาอยู่ที่ไหนเหรอครับ
มันหายหัวไปตั้งนานแล้ว มันติดหนี้บ่อนเฮียหมง เขาเลยมาตามทวงทั้งผัวทั้งเมียเลย
เดี๋ยวนะคะสองติดพนันด้วยเหรอคะ
ไอ้สองอ่ะมันไม่เล่นหรอก แต่นางมะลิอ่ะมันเป็นผีพนัน มันชอบสร้างหนี้ ไอ้สองอ่ะมันก็รักเมียมัน ทำงานหาเงินมาใช้หนี้เมียมัน
แล้วคุณน้าพอจะมีเบอร์ติดต่อเมียในสองไหมครับ
ไม่มีหรอก นางมะลิอ่ะมันเปลี่ยนเบอร์หนีเจ้าหนี้ไปเรื่อยแหละ เออ แต่อาทิตย์ก่อนมันก็กลับมาดูบ้านหลังนี้อยู่นะ อืม
ถ้าอย่างนั้น ถ้าเมียในสองกลับมาเนี่ย รบกวนป้าบอกให้เขาติดต่อกลับผมหน่อยได้ไหมครับ
นายเนี่ยการนายสองไม่ปล่อยเลยนะขนาดคุณนาเขาบอกว่านายสองเป็นคนดีนายยังไม่ไว้ใจเขาเลย
คนดี นี่ถ้าเขาเป็นคนดีจริงๆเนี่ย ทำไมเขาถึงมาทำงานที่บ้านเราคนเดียวแล้วไม่พาเมียเขามาด้วยล่ะครับ
เอ้าก็คุณนาเขาบอกอยู่ว่านายสองอะหนีนี่เขาอาจจะเอาเมียเขาไว้ที่ปลอดภัยแล้วเขาก็ไปทำงานหาเงินก็ได้
นี่ดูคุณจะเข้าข้างในสองจังเลยนะครับ เห็นผมจะพูดอะไรไปเนี่ย คุณก็แก้ตัวให้เขาตลอด
ฉันไม่ได้แก้ตัวแล้วฉันก็ไม่ได้เข้าข้างด้วยฉันรู้สึกจริงๆว่านายสองอ่ะเป็นคนดี
ความรู้สึกเนี่ยมันวัดความดีไม่ได้นะครับ
จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เธอเสียใจไม่ให้เธอมีน้ำตา
ถ้าผมเจอเมียในสองเมื่อไหร่เนี่ย เราจะได้พิสูจน์กัน
จะไม่ให้วันนี้เธอต้องผิดหวังน้ำตาที่เคยเสียไปทุกหยดฉันจะชดใช้ด้วยหัวใจทั้งชีวิตที่เหลือฉันมีเท่าไรจะดูแลเธอด้วยชีวิตฉันคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เธอเสียใจ
ว่าในสองเป็นคนยังไงกันแน่
ละครชีวิตภาคสองดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะไม่ให้วันนี้เธอต้องผิดหวังน้ำตาที่เคยเสียไปทุกหยดฉันจะชดใช้ด้วยหัวใจทั้งชีวิตที่เหลือฉันมีเท่าไรจะดูแลเธอด้วยชีวิตฉันคนนี้